เจ้าของของบาบาต้าหูเหยียนป๋อแข็งแกร่งขนาดไหน แล้วเขาตายได้อย่างไร ในเนื้อเรื่องต้นฉบับของมหาศึกล้างพิภพหูเหยียนป๋อเป็นยอดฝีมือระดับอมตะ แต่ระดับอมตะนั้นยังแบ่งออกเป็น 3 ขั้นย่อยได้แก่ แม่ทัพอมตะ ขุนนางอมตะ และราชาอมตะขั้นราชัน ด้วยหูเหยียนป๋อสามารถบรรลุถึงระดับขุนนางอมตะ ถือได้ว่าอยู่ในระดับยอดฝีมือแห่งจักรวาลแล้ว ถ้าพูดตามตรงหูเหยียนป๋อจะรับศิษย์สักคน แค่หลัวเฟิงจะไปเช็ดรองเท้าให้ยังแทบไม่คู่ควรด้วยซ้ำหลัวเฟิงซึ่งตอนนั้นยังเป็นแค่ระดับขั้นดาวเคราะห์ สามารถกลายเป็นศิษย์ของหูเหยียนป๋อได้ ถือเป็นโชคดีมหาศาล แต่จริงๆแล้ว นี่ก็เป็นเพราะบาบาต้าไม่มีทางเลือกในตอนนั้น เจ้าของของเขาตายแล้ว ยานก็พังแล้ว เขาไม่มีทางออกจากโลก จึงต้องฝากความหวังทั้งหมดไว้กับหลัวเฟิงเท่านั้น แม้ว่าหูเหยียนป๋อจะเก่งกาจมาก แต่จักรวาลนี้กว้างใหญ่เกินไป และยังมีคนที่แข็งแกร่งกว่าหูเหยียนป๋ออีกนับไม่ถ้วนหูเหยียนป๋อเป็นคนรักอิสระเขาทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่เข้าร่วมองค์กรใดๆและตั้งกองกำลังเล็กๆของตัวเองขึ้นมา ชื่อว่าดาวอุ๋ยมั่วสำคัญคือนิสัยเขายังอยู่ไม่เป็นสุขที่ไหนมีข่าวดี ที่ไหนมีสมบัติที่นั่นมีหูเหยียนป๋อจนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้ยินว่ามีดินแดนลับแห่งหนึ่งปรากฏขึ้นหูเหยียนป๋อจึงรีบมุ่งหน้าไปเพื่อแย่งชิงสมบัติแต่โชคร้ายเขากลับไปมีเรื่องกับยอดฝีมืออีกคนหนึ่ง นามว่าราชามืออสูร ราชามืออสูรแข็งแกร่งกว่าหูเหยียนป๋อถึงหนึ่งขั้นทำให้หูเหยียนป๋อไม่อาจต่อสู้ได้ และต้องหลบหนีเอาชีวิตรอด อย่างไรก็ตาม ราชามืออสูรไม่ใช่คนที่ยอมปล่อยเป้าหมายให้หนีรอดได้ง่ายๆ เขาไล่ล่าหูเหยียนป๋ออย่างไม่ลดละ ศิษย์ของหูเหยียนป๋อพยายามปกป้องอาจารย์จนตายกันหมด สุดท้ายหูเหยียนป๋อก็หนีไม่พ้น ถูกราชามืออสูรไล่ทัน และถูกสังหารในที่สุดโชคยังดี ตอนตายหูเหยียนป๋อได้วางแผนหนีตายเอาไว้แล้ว ด้วยการส่งข้อมูลและสมบัติมากมายยังโลกมนุษย์ นั่นจึงทำให้หลัวเฟิงได้รับของวิเศษระดับกงทั้งหมดและค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นยอดฝีมือแห่งจักรวาลในภายหลัง ในช่วงท้ายเรื่องหลัวเฟิงยังได้ช่วยคืนชีพหูเหยียนป๋ออีกครั้ง แต่จะฟื้นคืนชีพได้หูเหยียนป๋อกลับไม่กล้าขอเป็นอาจารย์ของหลัวเฟิงอีก เพราะว่าเขาแทบไม่ได้สอนอะไรหลัวเฟิงเลย แถมตอนนี้ความแข็งแกร่งของหลัวเฟิงยังเหนือกว่าเขาเสียอีก ด้วยเหตุนี้หูเหยียนป๋อจึงทำได้แค่รู้สึกละอายใจ และยืนอยู่เคียงข้างหลัวเฟิงในฐานะผู้ติดตามมากกว่าครูบาอาจารย์ แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับชะตากรรมของหูเหยียนป๋ออยากให้เขาได้กลับมาผงาดอีกครั้งหรือไม่ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ในเมนต์ได้นะครับ แล้วทำไมหูเหยียนป๋อถึงได้กลายเป็น over lucky อันดับหนึ่งของมหาศึกล้างพิภพแม้จะตายไปแล้ว 50,000 ปี จริงๆแล้วความโชคดีที่เขาได้รับนั้นไม่ได้มาจากโชคชะตาเลย แต่มาจากการสะสมความพยายามและการทำงานหนักในช่วงชีวิตของเขาเอง ในเนื้อเรื่องต้นฉบับมหาศึกล้างพิภพ หูเหยียนป๋อเป็นคนที่ชอบเดินทางคนเดียว ในจักรวาล คนอื่นหันไปทางตะวันออก เขากลับเลือกที่จะมุ่งไปทางตะวันตก ในสถานที่ที่แทบไม่มีทรัพยากร และไม่มีครูบาอาจารย์ เขากลับสามารถสร้างตัวเอง จนกลายเป็นยอดฝีมือระดับอมตะได้ด้วยความพยายามและพรสวรรค์ของตัวเองหูเหยียนป๋อไม่เพียงแต่มีวิถีฝึกฝนของตัวเอง เขายังสร้างวิธีการลับที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาอีกด้วย ตัวอย่างเช่น เวทนาหอคอยแห่งความว่าง และตราประทับวิญญาณที่หลัวเฟิงใช้ต่างก็เป็นสิ่งที่หูเหยียนป๋อประดิษฐ์และสร้างขึ้นในชีวิตของเขา ในขณะเดียวกันผู้ติดตามของหูเหยียนป๋อก็ไม่ใช่คนธรรมดา พวกเขาเคยเป็นแค่คนช่วยธรรมดา แต่ภายใต้การนำของเขา ทุกคนกลายเป็นผู้แข็งแกร่งสำหรับเรากลุ่มใหญ่ ๆ ที่คอยอวดตัวว่าเก่งกาจนั้น เมื่อได้เห็นหูเหยียนป๋อก็ต้องยอมอ่อมน้อม และเข้าหาเขาเพื่อขอคำแนะนำทั้งๆที่แม้แต่บริษัทจักรวาลเสมือนยังทำไม่ได้แบบนี้ อาจจะพูดได้ว่าหูเหยียนป๋อสะสมเครือข่ายและชื่อเสียงในชีวิตมากมาย ไม่แพ้หลัวเฟิงเลยทีเดียว และถ้าพูดถึงโชคของเขาแล้วก็แทบจะไม่มีใครโชคดีไปกว่าหูเหยียนป๋อโดยเฉพาะในเรื่องการเลี้ยงเถาวัลย์เมฆปีศาจตามข้อมูลที่หลัวเฟิงได้รับจักรวาลเสมือน การเลี้ยงเถาวัลย์เมฆปีศาจให้ถึงระดับอมตะต้องใช้เงินมหาศาล 1,810 ล้านหน่วยสมาชิก และอัตราความสำเร็จต่ำมาก คนอื่นๆ มักจะหมดตัวจากการเลี้ยงมัน แต่หูเหยียนป๋อกลับสามารถเลี้ยงได้หลายตัวเลยทีเดียว ทั้งยังใช้เงินไปน้อยมาก และยังได้พบกับรังของเผ่าพันธุ์แมลง ที่เป็นสิ่งที่แทบไม่มีใครในจักรวาลเคยเห็น สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความโชคดีของหูเหยียนป๋อหรืออาจจะเป็นเพราะฟ้าลิขิตไว้เลยตัดสินให้เขามีตำแหน่งที่สวรรค์มอบให้ หลังจากที่เขาตายไป 50,000 ปีและในที่สุดหูเหยียนป๋อก็ได้ตื่นขึ้นมาพบกับศิษย์สุด perfect อย่างหลัวเฟิง ในที่สุดหูเหยียนป๋อแทบไม่ได้ทำอะไรเลย แต่กลับมีชีวิตเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย แค่เดินออกจากบ้านก็มีคนมาช่วยจุดบุหรี่ให้ เห็นไหมครับว่าโชคชะตาของหูเหยียนป๋อนั้นมันสุดยอดจริงๆ